บุญมากล้นกุศลยิ่งใหญ่ขอเชิญร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคีงานปักเขตวิสุงคามสีมาอุโบสถวัดหุบกระพงตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเจริญพระพุทธมนต์มหาสมัยฉันเพลอนุโมทนาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเจริญพระพุทธมนต์ปริตรชัยมงคลคาถาปักเขตอนุโมทนาเสร็จพิธี ฉะนั้นจึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันพระครูวิธานวัชรพงศ์หลวงพ่อเสน่ห์สิริวัฒโนเจ้าอาวาสวัดหุบกระพงประธานดำเนินงานติดต่อร่วมทำบุญได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สี่ หนึ่ง สอง อย่าลืม ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีงานปักเขตวิสุงคามสีมาอุโบสถวัดหุบกระพงตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีคณะศิษย์พร้อมด้วยคณะกรรมการร่วมกันจัดงาน